รีวิวหูฟัง เอช พี แปดสามหก ดับเบิลยู Waldorf หูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ของทาง Signo Esport มีประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกัน หน้ากล่องก็คือตัวหูฟังมีดีไซน์ที่สวยงามเลยนะ มีน้ำหนักเบานะครับ มีตัวรีโมทแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อันนี้ข้างๆกล่องสำหรับตัวนี้นะครับมีตัวโปรแกรมปรับแต่งเสียงสามารถดาวน์โหลดได้ ข้างหลังกล่องก็จะเป็นตัวสเปคนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวหูฟังสติกเกอร์ใบรับประกัน หูฟังห่อมาได้ดีเลย ดีไซน์ของหูฟังมีความสวยงาม น้ำหนักเบา จากที่จับจับดูนี่คือเบาใช้ได้เลย ตรงส่วนนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยสามารถปิดงอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย สายไฟเป็นสายถักยาว สองจุดหนึ่ง เมตร การเชื่อมต่อเป็นหัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีรีโมทคอนโทรลให้ ความสวยงามของตัวไฟถือว่าใช้ได้เลย ตัวรีโมทสามารถปิดเปิดไฟได้ ปิดเปิดไมค์และเพิ่มเสียงลดเสียง ในเรื่องของเสียงนะครับคือว้าวเลยนะ การแยกเสียง การทำเบสอะไรต่างๆ ผมรู้สึกโอเคเลยนะ เสียงนี่ออกมาดีเลยนะครับ จากที่ผมดูเส้นเสียงของตัวเสียงไมค์ณตอนนี้นะครับ ก็คือดังฟังชัดใช้ได้เลยนะ แทบไม่มีเสียงรบกวนนะครับ